โอเคก็กราบสวัสดีทุกคนนะครับอยู่ผมครับซียูสแบกครับทุกคน นี่เราจะมาเอาชีวิตรอดหนึ่งร้อยวันกันต่อวันนี้ก็เป็น วันที่สามสิบหกนะครับทุกคน วันนี้ นี่ดูที่ ด้านบนนะครับมุมซ้ายด้านบนเห็นไหมครับ เราเริ่มการเอามอดภาษาไทยออกนะเนื่องจาก มันใช้กับนี่ ตอนนี้เราก็ยังสร้างอันนี้ไม่เสร็จเลย ฟาร์มไก่เรานะครับ เหลือบอกไม้ชมพูอยู่ แพะมันมาร้องทำไมโอ้ไม่เอาเอ้ยแกะแพะพ่อมึง นี่ทุบไปเลย มันฝรั่งเราก็โต ได้เต็มที่แล้ว ไปอยู่ไหนหมดอยู่ครับมี แล้วก็ปลูกด้วยนะครับ ทุบแล้วก็ต้องปลูกคืน อืมไม่มีหมูแล้วหมูชอบกินมันฝรั่งนี่ว่า ไปก็ไปกึ่ง ไม้โตหมดยังไม้โตแล้วโอเค แต่เดี๋ยวเราไปตัดกันเนี่ยเดี๋ยวมาสร้างอันนี้กันต่อนะ เอาไอ้ ทำไมของเต็มตัวเลยวะ ตัดไม้หน่อยครับตัดไม้ เดี๋ยวเราไปลงมดก่อนนะครับเดี๋ยวเราลงมด ตัดต้นไม้ทางต้นก่อน นี่ไงก็ตัดไปเลย ไม่ครับเหมือนมดมันคนละชั้นนะเดี๋ยวเราต้องหามดใหม่ หามดตัดไม้ใหม่นะคนละชั้นกับมันเก่าเราก็ต้อง ตัดอย่างนี้อีกแล้วโอ้ย ไม่ครับมันอัปเดตมาอีกแล้วมันเปลี่ยนเวอร์ชันใหม่ เราก็ต้องมาเสียเวลาตัดอย่างนี้นี่แหละ ไปเราไปทำกันต่อเลย เก็บไอ้นี่ด้วย ของเต็มตัวไปหมด แปรรูปครับแปรรูปแปรรูป เออ ดูนี่ไอ้เนี่ยโอ้โหชั้นสองครับ จะเจาะตรงนี้ไว้ก่อนไว้ทำเป็นทางขึ้น แค่นี้จะพอปะ เราก็ไม่ได้ทำซะสูงเลย ไม่น่าพอหรอกครับทุกคน ใช่ไหมไม่น่าพอหรอก เอออุ้ย เนี่ยเสาไม่เท่ากันด้วย ดีไม้เบิร์ดเรายังอยู่ เกือบไปแล้ว พอไหมแค่นี้เนี่ย ต้องไปตัดเพิ่มไหมแค่นี้ เลยเลย อืมวางผิดอันอีก เจ็ดไม่ โอเคพอครับทุกคน ส่วนหลังคาเราจะใช้เป็นนี่บล็อกไม้โอ๊กดำ นี่ตัดกันดีเหลือเกิน น่าจะพอดีแหละเออ เนี่ยวางผิดอีก เป็นไงแล้ว ใครที่มาดูคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะฮะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วย ทุบนี่ไปก่อน จะพอไหม ชุดหนึ่งเนี่ย จะหมดแล้วด้วย เดี๋ยวนี้มันบล็อกไม้ ชิบหายแล้ววางผิดอีก และสีเหมือนกันซะด้วยโอ้ ทุบกันทุบทุบทุบ แปรรูปแปรรูปก่อนเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ตั้งสติ เมาอะไรเนี่ยเราเมาอะไร เมาอยากกันยุงซะแล้วมั้ง เรียบร้อยครับทุกคนเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราไปทำทางขึ้นข้างในนะครับ นี่แล้วก็ทุบไปเลยเรียบร้อย สวยงามนี่เดี๋ยวเราเอากระจกมาใส่ นี่จะเข้าวันที่สามสิบเจ็ดแล้ว นี่อันนี้ก็เข้าสู่วันที่สามสิบเจ็ดแล้วนะครับ นี่เดี๋ยวเอาทรายเผาเลยครับ ทำเป็นกระจกก่อน เดี๋ยวเราเผากระจกก่อนนะครับ เผากระจกก่อนเผากระจกก่อน เดี๋ยวมีกระจกใช้ นี่ไอ้ที่มีอยู่ก็ใส่ไปเลยนี่เรียบร้อย เหลือประตูประตูเราไม่ได้เอามาเลย โอเคเหลืออยู่เดี๋ยวไปดูฟาร์ม sugar cane หน่อยดิ เฮ้ยเริ่มโตแล้วนี่เออชัวร์แล้ว นี่โตแล้วเริ่มโตแล้ว เดี๋ยวเราก็ปล่อยมันก่อน เฮ้ยมีเต่าขึ้นมาด้วยทุกคนดู ปิ้ว มีสองตัวด้วย เรื่องนี้ก็ตัวเดียว มีสองตัวมีสองตัว นี่เรา มีข้าวไหมโอเคมีอยู่แต่มีน้อย งั้นเราเก็บไว้ก่อน ให้มันเยอะๆก่อน นี่รวมของเก่าด้วยโอเคมีประมาณนี้ เออมีบล็อกข้าวอยู่ลืม นี่บล็อกข้าวเราที่เราไปขโมยมา จากฟาร์มหมู่บ้าน เอ็น พี ซี นี่เออให้ได้แล้ว มาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้วมาแล้ว นี่กินไปกินไปเดี๋ยวไปให้แกะด้วยแกะเราก็มีน้อย พี่มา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  กินไปเรียบร้อย สมพันธ์นะสมพันธ์ ทำอะไรกันดี นี่ตอนนี้เราก็นี่เราก็เหลือทำกระจก เหลือใส่กระจก เหลือใส่กระจกก็เสร็จเรียบร้อยครับผม เหลือใส่กระจกอย่างเดียว แค่นี้จะพอไหมวะ พอเดี๋ยวลองไปดูก่อนนะครับ เอา นี่ ที่เหลือ ไม่พอครับ ใครถามว่าทำไมไม่คราฟเป็นแบบแผ่นนะผมไม่ชอบแบบแผ่นนะมันชอบแบบ ให้มันดูเต็มๆนะครับนั่นแหละเราชอบแบบนี้ แล้วแต่คนนะบางคนก็ชอบคนเราก็ชอบไม่เหมือนกันนะ นี่วันที่สามสิบเจ็ดนะครับทุกคน วันที่สามสิบเจ็ดกันแล้ว สามสิบเจ็ดแล้ว แล้วก็รอกระจกเผาอีกหน่อยหนึ่งนะ เดี๋ยวเรารอกระจกเผาอีกหน่อยหนึ่ง รอกระจกเผาอีกหน่อยหนึ่ง นี่จะรอก่อนเลย นี่เรายังตัดไม่หมดหรอทำไมใบมัน เหลืออยู่ แล้วก็ปลูกเพิ่มไปก่อน โอเคปลูกไปเลย เหมืองเรา ดูดิเผาเสร็จยังกระจก ไม่น่าพอสิบห้าแผ่นเนี่ยน่าจะค่ะ เอาเหลือด้วยทุกคนโอเคเสร็จแล้วไปกันดีกว่า ตอนนี้ก็เสร็จแล้วนะครับ เสร็จแล้วที่สามสิบเจ็ดนะครับ พอหยุดเผาหยุดเผาเสร็จแล้ว เก็บเก็บ เก็บไปตอนนี้เหมือนหมีพั่วมันจะหายนะหมีพั่ว นี่ไง ที่สามสิบเจ็ด นี่ตอนนี้ก็เป็น ที่สามสิบแปดแล้วนะทุกคน แล้วก็ข้ามมายาวๆเลยไม่มีอะไรมากนะวันที่สามสิบแปด เดี๋ยวนี้จะมาสร้างอะไรกันต่อ เดี๋ยวต้องลอกไก่ก่อนไม่มีไม้ แกะไปอยู่อะไรข้างบนมันนะ คนแกะไปอยู่ข้างบนนั่นนะเห็นไหม เออคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะเจอกันใหม่คลิปหน้านะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ Minecraft หนึ่งร้อยวันก็ขอเอาเพียงเอาไว้แค่นี้กันก่อนนะ เดี๋ยวเรามาต่อกันครั้งหน้าสำหรับ part นี้ก็ไว้แค่นี้กันก่อนนะครับ บ๊ายบาย